สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ บ่จะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศพี่น้องเอ้ย โอ้ย เกิดเหตุบ่คาดคิดอีกแล้วบ่พอมีเอ้ย
เป็นจั่งใดสุกึม
สบายดีเด้อสาวกึม
ลงโดยสบายดีลงไปเอาเสื้อผ้าในรถเนาะพี่น้อง แล้วก็ถือธงเสื้อผ้าบ่พอมีขึ้นแม่เพิ่นเลยเมื่อกี้นี่ ลงไปบ่ทันเห็นหยังซ้ำหมาสวบขาเหมือนพี่น้องเนี่ย
เนาะทุกคน
เลือดจนออก
ขออนุญาตเด้อ
ขอโทษด้วยพี่น้อง
ว้า
แม่น มันกัดสองข้างแต่ว่าข้าง มันทีแรกมันกัดเข้าไปแบบคือจะมันเลือดยังบ่ได้ออกเด้อพี่น้องเบิ่งสิพี่น้องเบิ่ง
สองข้างบ่
บ่ข้างเดียวแต่ว่าตอนแรกๆอะฮะคือแบบว่าอัน คือแบบว่าอิหยังเกาะ คือแบบว่าไอ้ขอโทษด้วยพี่น้องมันเป็น บ่จะงามไปได้พี่น้องบ่นี่ ออกลายเลือดๆนี่
เข้าเลิกเติบบ่นี่นะ
โอ๊ยก็สิเลิกแล้วจะเลือดออกเนาะสลาย
แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ปวดบ่
กัดปั๊บก็ปวดเลยแรกๆค่ะบ่ปวดพี่น้องแรกๆค่ะบ่ปวดแบบว่า อันตอนที่แรกมันซาเนาะพอหลังจากนั้นเราอยู่ดีเลือดมันก็ซึมออกสะกึม สะกึมยืนอยู่ว่างอันประตูรถมันสวบรถบ่ได้เหยียบบ่ได้หยังมันได้
อืม
บ่มันสวบเลยบัดนี้สะกึม
ตอนนั้นน่ะสาวกึมยังบ่เห็นหมาบ่
บ่มันอยู่ใต้รถ
โอ้อยู่พื้นรถ
แม่นแล้วมันสวบกลับแล้วอ้าว เขาก็ตกใจเนาะนี่ข้างนี่กันนี่น้อยหนึ่งนี่ สะกึมก็ฟากแล่นขึ้นรถเลยแล่นขึ้นรถแล้วก็ซึ่งแล้วเอ้าตกใจอ้าว แบบมันบ่ได้เห่าบ่ได้เฮาบ่ได้เหยียบหางมันหั่นนะ
โดย
สั่นแต่เพิ่นเว้าอยู่หมามันกัดแต่มันบ่เห่าหมาเห่าคือหมาสิบ่กัดก็แม่นคือเพิ่นว่าดีเนาะ
มึงเนี่ยพี่น้อง ตาย
เป็นจั่งใดบัดนี้
ก็ต้องไปฉีดยาเนาะพี่น้องต้องไปฉีดยาเพราะว่าซอกกึมมีประกันอยู่กะ สิไปฉีดยาอยู่ของเอกชนพี่น้องเอ้ยซอกกึมเห็นอยู่ อยู่โรงพยาบาลเอียงเกาะบ่พามี โรงพยาบาล
โรงพยาบาลแบบว่าสัตว์โดยเฉพาะบ่
ที่บ่ที่เฮากายมามื้อนั้นนะของขอนแก่นรามเนาะเพราะว่าซอกกึมมีประกั้นอยู่เพราะว่า
โอ
โดย
ถ้าเฮาสิไปเข้าศรีนครินทร์มันก็สิโดนน่ะนะเพราะคนมันหลายพี่น้องเอ้ย บ่แน่ใจว่า เออหรือว่าเราต้องโทรหาพี่ลุงก่อนเด้อ
โชคดีนะเป็นสาวกึมเนาะว่าพอมีถ้าเป็นซุมเฮานี่เราบ่มีประกันเนาะ
แม่น
ตาย
โดยแม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยตายแหละ
เอ้าให้จังเนาะหมา
บัดนี้ หมาไผรู้จักบ่สาวกึม
ถามไผอยู่หลุมเขาก็ว่า
บ่มีไผยอมรับ
บ่แม่นหมาเพิ่นแม่น ซอกกึมคิดว่าก็สิฮู้แหละแถวน่ะ
แต่ว่าบ่มีไผยอมรับเขาเห็น
มีแม่ใหญ่อันนึงกี้ถามซอกกึมว่าเอ้าหมาไผซอกกึมถามว่ามันกัดข้อย เออหมาไผ มันเป็นหยังกัดข้อยมันกัดแล้วบ่เพิ่นว่าก็ซ่องมึงก็ฮู้อยู่แล้วคือแบบคล้ายๆว่า ฮู้หั้นนะบ่มี
โดย
แต่เขาบ่ยอมรับเนาะ
แต่ซอกกึมแชตไปถามอัน เจ้าของห้องเนาะเราบอกว่าบ่แม่นหมาในหอเราอะ เราบ่รับผิดชอบ หม่องรัชนีเนาะพี่น้องแต่ความหมายว่า ซอกกึมก็บ่เข้าใจเนาะเจ้าของหอน่าสิ
น่าสิเคลียร์เรื่องนี้
แม่นเพราะว่ามันก็ต้อง
เพราะว่ามันหน้าห้องของเจ้าของหอเนาะ
แม่นโอ้ปวดได้ไปเริ่มปวดพี่น้องเอ้ย พอเจ้าเป็น เจ้าของห้องพักเนาะหรือว่าถ้าเจ้าของหมาเนี่ยแถวนี้ก็ต้อง
เจ้าต้องรู้
มันนอนพื้นเตียงนี่บ่
พื้นรถข่อย
โอ้
ข่อยบ่ได้เหยียบบ่ได้หยังมันคะแนนข่อยเหยียบมันนี่ข่อยก็สิบ่ว่าหยังมัน
จะไปเอาเครื่องอยู่รถ
แม่นมันหลีอยู่ในกล่องมันก็สวบกลับโลด
อ่าดีนะข้อยบ่ลงไปที่นี่เนาะ
ตะกี้ว่าสิเลยตะกี้ว่าสิใส่สไลด์แล้วไปเอากำลังสิบ่แล้วสิใส่สไลด์แล้วไปเอาเสื้อผ้าให้ได้ในรถว่ะ บัดตัวเองก็เลยอัน เกรงใจน้องเขาเนาะพี่น้องก็เลยย่างลงไปมันอยู่ชั้นสองเลยใต้แมลงมีแต่ระวังได้เฮามา
แม่น
ถือไม้โลด
จับไม่คอนเลย
เนาะอันตรายขนาด
จับไม้ค้อนฟาดมันโลด ป้าพี่น้องปวดปวดได้ปะนี่
น้ำก็ยังบ่ทันอาบลงไปเอาเครื่องก็ถึกหมากัดเนาะทุกคนโอ้ยเนาะ
โทรถามพี่ลุงมึงด้วยฮะ
แม่น
เข้าประกันมื้อใด เข้าวานนี้
หึ
เข้าโดนเลยบ่
โดนแล้วประกันนี่ค่ะ ฮัลโหลฮัลโหลพี่ลุฮัลโหลเจลุง อันข่อยโดนมา
ว่า
อันข่อยโดนมากัดแม่ประกันนี่มันใส่ได้อยู่ไสบัดนี้
อ่า มีอุบัติเหตุอยู่ได้เนาะจะซื้อไว้อยู่ได้เนาะ
อันในประกันรวมหมดปีหนึ่ง30,000 กว่าบาทน่าจะมีอยู่
เออ อันใช่ได้ ไปยื่นโลดอยู่นาอันโรงพยาบาลน่ะบอกว่ามันฉีดยามากัดใส่สิทธิ์ประกันว่าสิเขาก็สิเช็คให้ดอกว่าเจ้าใส่ได้หยังแน่
เราไปโรงพยาบาลไหนโรงพยาบาลอันรัฐเอกชนได้ไหม
ได้ได้เอกชนก็ได้จำเป็นจะก่อนเด้อล่ะอันนั้นว่ามันสิมีเขียนไว้ว่าอ3บ่นะเขาอยากเบิ่งหน้าก็บ่ทันจะได้มีบ่ไปถ่ายไว้บ่ของกันเฮาสิบอก
เขา
เฮาบ่สามารถเช็คให้ได้เด้เพราะว่าอันนั้น มันบ่แม่นรหัสของเฮาอะนะหมายความว่าบ่แม่นลูกค้าเฮาอะนะถ้าเป็นลูกค้าเฮาเช็คได้
อ๋อ ไม่งั้นโทรไปหาอันคนที่ขายประกันให้หนูใช่ไหม
เอาจังซี่ จักตอนไหนเจ๊กึม
กัดมือเศร้านี่
หากะกัดตอนนี้เลย
กัดเมื่อกี้นี่
เอออันล่างแผลซะก่อนแหละประมาณ7 8 8โมงครึ่งเฮาเช็คให้เฮาสิ เอาบริษัทไทยประกันมาเฮาสิเช็คให้ส่งแต่เลขอันประกันจะมาให้เฮาเฮาเช็คให้เลย
เลขเล่มกรมธรรม์ จะมี
อีกกรมธรรม์นะเจ๊กึมเฮาสิบอก
แจ้งชื่อแจ้งแจ้งชื่อน่าจะได้อยู่มั้งเลขกรมธรรม์จำไม่ได้ไม่รู้อะไร
เลข
เออเจ้าเคยส่งให้เฮาอยู่ดิเฮาเบิ่งอันแชทเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยว ช่วยเห็นอย่างว่าพาคนมาหาหมอขอยประมาณกับโอ้ยจะไม่สะอาดเนาะ
ไม่ได้โชคโชคโชคก็ช่วยดอก
โอ้ยซื้อได้เลขมา
เดี๋ยว มา8 โมงครึ่งเด้อเฮาสิเบิ่งให้เฮาสิโทรหาให้สำนักงานเปิดก่อน
ซื้อมาเด้อเนาะ
โอเคเจ๊ขอบใจหลายๆนี่อยู่ขอนแก่นนี่นะ ยังบริกลับอยู่
จ้าจ้าเดี๋ยว โอ้ยเนาะ
เออเจ๊กึม
อืม
เสี่ยวเจ้าน่ะ
ที่กินเหล้านำกันมื้อนั่นน่ะที่
ที่หัวหน้าข่อยน่ะ
ใคร
หัวหน้าข่อยน่ะที่ว่ากินเบียร์นำกันในเฮือนข่อยมื้อนั้นน่ะ
อืม แล้วเป็นยังไง
ได้
เราตายเลย
เอ้ามาสร้างเว้าแท้แล้วเป็นหยัง
วาน
เออข่อยก็ยังงงอยู่
มื้อน่ะเฮากินมื้ออันเฮาไปอัน
เออตอนแรก
ไผ
เอาเสียพี่ลูกนะ
ไอ้
มือไปมือเฮาไปงานอาจารย์บุญอยู่
เออนั่นแหละนั่นแหละ
นั่งข้างกันนั่นแหละเจ้าน่ะเอิ้นเชี่ยวกัน
เออ ที่เกิดมื้อเดียวกันกับเจ้านะ
เออเกิดเดียวกันกับเจ้า
แล้วเป็นจังไดบัดนี้แล้วเป็นหยังแล้วเป็นโรคหยัง
ไอ้น่าจะเรากินทุกมื้อบ่มีมื้อพักอะนะมื้อเช้าวานนี่เราบ่ได้ไปเฮ็ดงานเบิดมื้อก็แปลกอยู่โทรไปก็ผู้ใดโทรก็บ่รับ
อื ม อืม
แลงเขาก็เลยไปเบิ่งเพิ่นว่าตายนอนตายสิแม่นตายแต่เช้าเอาวานนี่
อืม อืมเสียใจนำเด้อ
โดยเสียใจนำ
โอ้ยจังว่าเงือดหลาย
แม่นแสดงความเสียใจนำเพิ่นเนาะ
อืม
เออสิ สมูปีแล้วเจ้าเด้อหั่น
<laughs> ลาเว้า สิมากินซุปเปอร์บี้นำข่อยได้อีก
<laughs>
ก็ยังเงือดอยู่จังว่าโอ้
สมูปีแล้วเจ้าเด้อจ้ะ
ย
โอ้สวยอีหลีพี่เอ้ยตายเลยสร้างเป็น
มีแต่สาวกึมฟ้าวไปอาบน้ำเตรียมโตบัดนี้
โอเคโอเคขอบใจเด้อพี่เด้อเดี๋ยวสิไปหาหมอก่อนบ่ได้บ่ได้
บ่จะปวดบ่
ปวดได้มันปวดปวด
โอ้โห
เออ
เลือดยังออกอยู่
ลากไป
ก็เจ้า เอาบัตรไว้นั่นเจ้าก็ยื่นเลย
มีแต่ข่อยสิเอาบัตรข่อยแล้วก็ไปยื่นเขาเอาเฮาไปเอกชนมันจังไวเนาะ
เออ
สิ
บัตรประกันจะมีอยู่บ่จะติดตัวไปนำบ่
มีแต่เข้าขอนแก่นรามมันจังสิไวเพราะว่าอีกอันศรีนครินทร์คนหลายคือสิบ่ได้ฉีดง่าย
เออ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 ไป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 อยู่ดอก
โอ้พี่น้องไอ้ซอกกึมบ่คิดบ่ฝันเนาะคือบ่ได้พันยังคืนนี่บ่พี่น้องมื้อนี้เบิ่งซอยนี่พุ
รับอยู่บ่สาวกึมเมื่อคืนนี้
ก็รับอยู่พี่น้องไอ้มื้อนี้พุ พอเฮาใหญ่มานอนห้องพัดลมเนาะสลายเนาะเพื่อสิได้ประหยัดเงินแม่นปวด
มีแต่เริ่มปวดได้บัดนี้สิเริ่มปวด
แม่น
จุยจุย
ปวดหนักเข้าหนักเข้า มีแต่สาว
บ่แม่นมาว้อบ่บ้านเฮาเอิ้น
วอบ่วอมันก็เป็นพิษได้มันกัดนะ
เว้าค่ะมันเฮาย้านแม่นมันเป็นหมาเนาะ
โดย
เพราะว่าคะแนนว่าสมมุติว่าหนึ่งมาคะแนนว่ามันได้สมมุติมานี่ได้ฉีดยา อันวัคซีนครบมันก็สิบ่เป็นหยังเนาะแต่บัดนี้เฮาบ่รู้ว่าหมามัน
อืม
ที่ว่าอันบ่แม่นมาอันนั้นแต่มื้อเช้านี่บ่ได้ยินเขามาไล่คนอยู่
ฉีดหรือบ่ฉีด จักบ่รู้พี่น้องเอ้ยบัดอยู่ในใต้ราชนีนี่ฝากถึงเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดมาพักแถวนี้ก็ย้านได้เป็นแนวนี้ค่ะ
ถามหาเจ้าของบัดบ่มีเนาะมันก็ย้าน
แม่นถือเซากึมเซากึมยังว่ามีเงินมีประกันถือคนบ่มีเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเซากึมถามนี่พี่น้อง คือแบบ มันเป็นคล้ายๆว่ามันเป็นตึกแถวแล้วเขาแขกคนเช่าเนาะสลาย
แม่น
โดย
มันก็บ่มีความปลอดภัยคือว่าแหละ ปลอดภัยอยู่สำหรับคน
ลงไปจับไม้ได้สไลด์เด้อเจ้าเด้อ
แต่ว่า มันมีหมามีสัตว์เลี้ยงนี่มันบ่อยากไวเด้พี่น้องเอ้ย
แม่น เฮาก็ระวังตัวบ่ทันแหละเนาะบางเทื่อเฮาก็เผลอเฮาก็ลืมอิหยังประมาณนี้
แม่น
บางเทื่อหมามันก็แบบว่าอยู่พื้นรถอิหยังเฮาแบบบ่เห็น
มันพื้นรถเจ้าบ่
แม่นแต่อยู่หน้าโรงลุ่มอยู่หน้าตึกมีแต่หมาเต็มอยู่
แม่นหมาหลายขนาดเนาะ
อือ มันเป็นเรือนคนมันเป็นตึกแถวเรือนคนพี่น้อง
หมาเพิ่นเลี้ยงหลายขนาดแถวนี้แต่ว่า
<laughs> ระวังเด้อสไลด์เด้อเจ้า
พอถูกกัดแต่บ่มีไผยอมรับ
อืม
เกือบคือว่าข้อยมีบุญตอนแรกข้อยว่าสิลงเอาให้สาวกึม
อืม
บ่แฮงแล้ว
<laughs> เพราะว่าข้อย
ข้อยว่า
เจ้าบ่
อาบน้ำแล้วสาวกึมเลาหาก็ตื่น
สุภาพบ่มีประกันคือลาว
แม่น
ปกติข้อยสิใช้แต่สลายเนาะไปหั้นไปนี่น่ะ
ถ้าคบมานี่ก็ยากแล้วนี่เนาะเพราะว่าเฮาบัดมีแต่พาสปอร์ต
อืม เลือดออกหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ตายๆๆๆๆ จังซี่เลยพี่น้องเฮ็ดความดีเนาะมันก็มีแต่อุปสรรค
มีแต่ว่าทำบุญบูชาโทษเนาะสาวกึ่ม
แม่นบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังถือว่าเฮาก็ ฟาดเคราะห์พี่น้องฟาดเคราะห์ความเจ็บปวดคือจังเมื่อวานเซากึมกะ
แม่น
คิดอยู่เมื่อวานนี่กะโทรไปเฮ็ดประกันเนาะประกันรถเพราะว่าธนาคารเปิดเมื่อวานนี่วันคารเนาะมันติดวันหยุดยาวเด้บ่มี
โดยโดย
เซากึมก็โทรเริ่มปวดตุ้ยๆเลย
อืม
เซากึมก็โทรไปเฮ็ดประกันปาไว้เพราะว่าเซากึมย้านแบบว่าคันเฮาไปตามเขาย้านเขามาตำเฮามันสิยาก
โดย
เพราะมันเป็นรถของประเทศเฮา
ประเทศลาวเนาะ
แม่นถ้าเฮาบ่มีทนายสู้หรือว่าบ่มีคนมาคุ้มครองเฮาเลยเฮาเป็นหยังมามันสิเสียหนัก
รถลาว โดย
เซากึมก็ได้เสียเงิน 6,600 พี่น้องเมื่อวานนี่นะ ซื้อประกันจำเป็นเพราะว่ามันต้องอยู่
เอาได้อยู่ดนเนาะ
มันอยู่อีกนานแล้วก็บางเทื่ออยากได้เที่ยวไปเที่ยวมาดูแลน้องเพิ่นน่ะนะพี่น้อง ก็จำเป็นพี่น้องเซากึมที่แล้วว่าสิบ่ซื้อ ที่แล้วว่าสิบ่ซื้อแบบมื้อก่อนก็รถเพเนาะเบิด 12,000 ซ่อมรถน่ะ บัดนี้มาซื้อประกันอีกก็โอ้ประกันแบบผัดยังบ่วิดเดี๋ยวมาถือมากัด
ประกันนี่เพิ่นก็มากัดเพิ่นก็คุ้มครองบ่
ประกันอันนั้นมันเป็นประกันรถตัวน่ะแต่ว่าประกันของเซากึมเป็นประกันอัน
ประกันชีวิต
ประกันชีวิตของไทยประกันปีหนึ่ง 30,000 กว่าบาทที่เฮาซื้ออันเบี้ยฮะแต่บ่แน่ใจว่ามันสิมีคุ้มครองบ่เด้อเดี๋ยวไปลุ้นกันอยู่โรงหมอพุ่นแหละ ว่า เขาสิ อันเขาเอิ้นว่าจังได๋ก็ เขาสิหยังก็ รักษาให้เฮาบ่อยู่ในการคุ้มครองของประกันบ่นะพี่น้อง
โดย
โอ้ยพี่น้องตายเลย
สวยเนาะ บ้านเฮายังว่าใส่ยางบักหุ่งยางดอกหักแม่นบ่
มันสิยากหยัง
ใส่ก็ใส่ได้แต่ว่าเฮาบ่มั่นใจว่ามันสิมานี่มีเชื้อหรือบ่
เอ้ามัน เออแม่นหั้นแหละ
แต่จั่งใดเราก็ต้องได้ฉีดคือเก่า
ที่ เลิกได้เท่าไหร่ที่แล้วมันกัดปุ๊บนี่
โอ้สุด
มันเป็นห้อยซ้ำ
แขวหมาแน่เนาะ
มันเป็นห้อยซ้ำ ห้อยซ้ำแล้วบัดนี้เขากึ่มกะเอ้า
มันสวบบัดเดียวเลยบ่
แม่นสวบกับบัดที่สองสิสวบอีกเด้สวบ
โอ้บัดนี้จะป๊บป๊บขึ้นรถทัน
คนเล่นคือรถทั้น
โอ ย้านเนาะ
บ่ได้เห่าบ่ได้หยัง
โตใหญ่แต่บ่มา
ไว้ปักใหญ่ยังอยู่ลุ่มคนเบิ่งกว่า
ย้านเด้ บ่กล้าลงไปแล้วบาดนี้
<laughs> ระวังเด้อลงไปเด้อ
โชคดีแล้วข่อยลงไปซื้อน้ำกับสาวพิมพ์เมื่อวานนี้เนาะ
อืม
สาวไร่เนาะลืม
บ่ว่าได้ยินอยู่อันแบบว่าคนกายไปกายมาแล้วหมามันเห่าหั้นนะแบบมันคือไล่แต่ว่ามันบ่เห่าหั้นนะ
อืม
แบบเสียงมันไล่แต่ว่าอันน่ะมันค้างใส่หั้นนะ อันนี้บ่ได้ค้างบ่ได้หยังแม่นบ่
หึ
อันตรายเนาะหมาบ่เห่า
โดย
มันสวบโลด
สร้างเป็นเนาะ
ไงเลือดซึมออกซึมออกพี่น้องมาเลยพอ เนี่ยเอซล่ามากัดคอย เจ็บพี่น้องปวดพ่อนี่แหละมึงในเลือดออกไหลออก ครั้งแรกในชีวิตถึงมากัดเกิดมาผมเคยถึงมากัดจักเถื่อพี่น้องเลยครั้งแรกในชีวิตเดซไลนี่นะ
ถือว่าได้บทเรียนอันยิ่งใหญ่อีก
แม่นตายเลยพี่น้องโอ้ยตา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 ย ตายเลยนะน้อง จะได้กระยาด้วยพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้สุกึมในกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในพี่น้องเอสิไปสู่
ไปซักยาก่อนพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามื้ออื่นเราก็ต้องเตรียมเนาะเพราะว่าเป็นวันพฤหัสอีก
สิไปสัก แม่นเตรียม สอบพิมพ์ซื้อของผ่าตัดกะบ่ฮู้ว่าสิเตรียมหยังแหน่คุณหมอว่าตอนเฮา
แม่น
แต่ว่าช่วงที่คันคืออยู่ลาวก็สิบ่คือกันกับบ้านเฮาเนาะอยู่ไทยเพิ่นก็สิดูแลเบิดเนาะส่วนหลาย
แม่น
โดยแม่นๆ
อยู่ลาวก็ซื้อยานั่นซื้อนี่มาให้เพิ่นน่ะนะ
อยู่บ้านเฮานี่ต้องเตรียมเองเด้ต้อง
แม่นแม่นเตรียมเอง
แล่นเองทุกอย่างแบบ
ไปซื้อยาซื้อหยังเพิ่นสั่งเอาหยังในที่มันบ่มีเฮาก็ไปซื้อเขาโรงหมอสินะพี่น้อง ว้าเลือดไหลออกบ่ได้เซาเด้อมันปวดจุ้ย
เริ่มปวดแล้วบัดนี้เนาะ
มีแต่ไปล้างแล้วก็ไปเลยเนาะ
แม่นๆมีแต่สาวกึมไปอาบน้ำ
โอเค แม่นโอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้เซากึมก็ฝากไว้ส่ำนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่แล้วก็ผู้ใดที่เบิ่งและให้กำลังใจเฮาตลอดเฮาก็อ่านทุกเม้นต์เด้อพี่น้องอ่านทุกคอมเมนต์และก็ขอให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและก็ทุกๆคน ที่มาเบิ่งเฮาเนาะ เซากึมก็ได้แต่คำขอบใจสำหรับกำลังใจดีๆจากพี่น้อง FC เด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดีสบายดีพี่น้อง
โดยสบายดี